ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้อีกคลิปตัว มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ ไป ถ้าได้ไทโยมานี่คือจบเลยนะ เพราะว่าผมต้องการตัวธาตุไม้นะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่มีนะ แล้วผมก็มีแกโดของธาตุไม้ด้วย ถ้าได้มาคือจบ ส่วนใหญ่ผมจะชอบออกกับไม่เพิ่มโอกาสนะ ไอ้สองตัวเนี่ยผมออกกับไม่เพิ่มโอกาสนะ โอ้โห 21,100อยู่เลยอะ คิดแป๊บ เดี๋ยวผมไปฟ้ามาอีก5ตัวแล้วนะ น่าจะได้อยู่นะครับ สักครู่ทุกคน ผมก็ได้ไปฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาตี PVP 3รอบเพื่อเอา quest แล้วผมลืมตีกิลเลตเลย ตี PVP ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ค่อยตัดมาตอนที่ผมแบบว่าเสร็จแล้ว มาตีกันให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะ จริงทีมนี้ก็เหนื่อยนะผมอ่ะ แต่ก็ตีให้ดูแล้ว ผมมันก็สู้มือไง แล้วผมจะเอาตัวกันบินมา โอ้โห ดูดิ ดูเขายิงเนี่ยครับ <laughs> ผมว่าแล้วไม่ไหวนะ อยากตีให้ดูเฉยๆ เพื่อมันจะไหวไง โอ้โห โอ้โห ยำใหญ่ ยำชุดใหญ่ แต่ยังไว เอื้อ แล้วผมตกมาเงินหนึ่ง โอ้ดูเกียร์เขาดิ เอาผมไม่ไว้ <laughs> ไม่ใช่ดิ บอกว่าผมไหวไหม ก็บอกเลยว่าไม่ โอ้ไม่ลีก เงินหนึ่งมันตึงกันจังอะ <laughs> แล้วผมไม่ได้สลับชี้ๆด้วย จริงครับผมรีตัวไม่มีการบินก็สบายอยู่ ไปบินโดดไป แล้วก็เอาไอ้บาร์ฉลามมาก็น่าจะดีกว่า แต่ว่าผมมันเน้นทีมภาคพื้นนะดิ อันนี้วินดูรอแม็กนะครับ ใกล้ละ โอ้โหโคตรลั่น โอ้ย โอ้โหโอ้โห ทับแตกทับแทบแตก แต่ไม่เป็นไรเขาไม่มีการบินเนาะมีเหรอ ชิบหายฉายวันนี้แล้วมีการบิน ชิบหายฉายวันนี้เอ้ย โอ้โห โอ้โหเหลืองเลย หวานเจี๊ยบ โอ้ เหลืองอ่ะ ไม่ใช่แล้วว่ะ ไหวอยู่มั้ง เฮ้ยแล้วผมลืม อัพมั่วซั่วเลย โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยแต่ไหวอยู่ตัวเขาเก่ากึก ตัวเขาเมตาแบบ เขาเรียกว่าไงอะเมื่อปีที่แล้วอ่ะไม่ใช่ปีที่แล้วดิ2 ปี3 ปีแล้วมั้งเนี่ย ไอ เต่าเลนเนี่ยมันยังทำ9 ดาวไม่ได้นะ เมื่อก่อนมันโหดนะไอเต่าเลนเนี่ยมันเล่นกับหนอนแสงอะผมจำได้ เล่นได้นานอยู่นะไอเต่าเลนเนี่ย กับหนอนแสงอะต้องมีหนอนแสงนะถ้าไม่มีหนอนแสงนี่คือ ยังนะ มีหนอนแสงนี่คือขี้ทีแบบ ขี้แตกอะ นี่เรากลับมาแล้วทุกคน แต่สักครู่นะทุกคนเดี๋ยวผมไปตีกิวอลแป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ยตีกิวเลตดิเฮ้ยตีกิวเลตมันยังไม่เปิดนี่หว่า เปิดยังอ่ะยังโอเคงั้นผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เราจะได้2ปั๊บเราจะได้นี่5นะครับ ปึ๊บเราก็จะได้นี้อีก1จากการหมุนหรือเปล่า มาแล้วไหม7ตัวนี่ไงผมทายถูกเป็นไง 7มาโอ้โห เหลืองจัดอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห กบก็ได้ไหม ไป ได้10ไป ออกมาเถอะไทโย ขายแค่นายแล้วเพื่อน เอื้อ โอ้ไม่มีสูตรเว้ย มีแต่ใจที่ให้ไป เออฮือ ลาเลย หือว่าแล้ว ไม่รอด เนี่ยเจาะทักษะผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีกว่าต้าน skill จริงๆหรอ ตำนานก็ยังไม่ค่อยเห็นใครใช้นะผมว่า ไอ้เจาะดูดิ ผมว่าเจาะมันไม่ค่อยเท่าไหร่มากกว่ามั้ง ผมไม่เคยลองนะแต่ผมคิดว่านะ มันสู้ต้าน skill เดิมไม่ได้อะผมว่า เพราะว่าเราต้องเสียสล็อตต้าน skill 50.4 ไปเป็นเจาะแทนนะครับ ซึ่งมันทำให้ Ranger เราเปราะบางมากขึ้นแน่นอนนะผมบอกเลยนะ เราไปสู้กับคนที่มีต้าน skill ผมมองว่า ฝั่งเขาก็จะเจาะเราง่ายขึ้นนะเขาไม่ต้องใส่เจาะเราก็จะเปราะมากขึ้นนะผมว่านะ เขาเลยไม่ค่อยใช้กันนะ ไม่ค่อยดีอ่ะ นี่ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเจาะ ผมว่าถ้าผมเลือกต้าน skill หลบ skill ลดแร่ จะเป็นค่าที่ดีกว่าเจาะนะครับ ดูดิ ไม่มีนะไม่เห็นใช้นะ ผมว่า หรือเขาไม่ลองไม่รู้แฮะ หรือเขาแบบ รู้อยู่แล้วหรือเปล่า ดูดิไม่ใช้นะ ที่จริงมันออกแบบมาเพื่อบาร็อกเลยนะแต่อันนี้น่าจะ เนี่ยเห็นไหมนี่ก็ไม่ใช้นะ ไม่ใช้เลยอ่ะ ตามนั้นฮะ ไม่มีคนใช้เลยเจาะ ผมก็ยังงงอยู่มันโหดจริงหรือเปล่าไอเกียร์เจาะเนี่ยไม่เห็นไม่ใช้สักคนน่ะดูดิ มันใช่หรอ ถ้ามันดีจริงผมว่ามันน่าจะต้องใช้กันแล้วเหมือนโดนน่ะใช้กันหมดอ่ะดูดิ ผมว่าจริงก็ใส่โดนก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละ ไม่น่าจะต้องใส่ไอ้เจาะให้มันมากความให้มันวุ่นวายนะ ไอ้เปลืองเพชรสุ่มอีก <laughs> ดูดิตั้งแต่ที่ผมเปิดมานี่เจอคนเดียวเนี่ย แต่เท่าที่ผมเห็นตำราเขาคุยกันเขาก็ บอกว่าต้าน skill กับหลบ skill มันก็ ดีอยู่แล้วอ่ะ มัน test แล้วมันไม่ค่อยต่างนะเห็นเขาบอกกันนะ แต่ถ้าใครจะเปิดเอาอัปเกรดธาตุแสงก็ได้ครับ ถ้าใครไม่มีนะ ผมมองว่าอย่างเงี้ยมันจะดูเด้ดูดีกว่าดูเด้กว่านะ ไม่เด้ดิเขาเรียกว่า ดูเท่กว่านะ มันสวยกว่าแหละ ดูดิ เขาก็ใส่จอดนะอาจจะลอง test อยู่ แต่ผมก็ไม่รู้มันดีจริงหรือเปล่าอะดิ เห็นเขาบอกว่าไม่ค่อยต่าง แสดงว่าไปใส่ต้านจะดีกว่า <laughs> ถ้าไม่ต่างนะ ผมมา สุ่มไปแล้วหมดตูดหมดตัว ไม่ออก เอาไปเอาไป อัดเลยอัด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  ไปอัดไว้ โอ้โหหลับเลย หลับเลย โอ้ ยากว่ะ เราแพ้ แพ้เป็นพระชนะเป็นไหมอ่ะ โหตอนนี้เขาใส่ตัวกันบินแทบทุกตี้แล้ว โอ้โหเกียร์อะไรครับเนี่ย วัดไหมฮะ วัดกับผมโอ้แต่เขามีการบินนะดิ ผมเอ๊ะผมว่าผมกันบินเขาอยู่อะ ผมใช้ไอชี้กันบินอยู่อะ เอาเว้ย เนี่ยโดน แต่ผมก๊อปกันบินเขาได้ด้วย มาดิ ผมบอกเลยโอกาสที่เขาจะมาแตะป้อมผมยากยาก อีกอย่างเขาไม่ใช่บินดุด้วย นี่ไง โดนผมไม่ดิ โอ้โห ชี้เอาหน่อยเพื่อนนี่ไง เอาชนะธาตุด้วยอ่ะถ้ากันไม่ได้ก็เหลืองจัดอ่ะชี้อ่ะ นี่ไงนี่ไงทำเป็นเล่นไป ชนะนะ แล้วผมจะเดี๋ยวนะ ผมจะหาตั๋วจากไหนอีกเนี่ย stage หลักผมเคลียร์หมดแล้วนะครับด่านยากนะครับ ด่านยากด่านง่ายผมเคลียร์หมดแล้วนะ นี่นะครับ ผมจำได้ผมเคลียร์เปิดบอสมือแล้วก็ไม่ออกเลย แล้วหอคอยผมก็ถึงอันนี้แล้ว117นะครับ ที่จริงถ้าเคลียร์ผมเคลียร์หมดนะ1 2 3จะได้อีก3ตัวนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างยากตอนนี้บินดุผมมีเท่าไหร่ละ หมวกก็ได้บวก17เลยนะ แต่ผมไม่รีบนะครับ เก็บเพชรเอาไว้ ว่าผมอยากได้ อาจจะต้องรอไปเปิดเกียร์ปืนคริสต์มาสเลยไหมอ่ะไปเปิดรอบคริสต์มาส แล้วก็ เปิดล่าเกียร์ปืนเสร็จแล้วก็เอาการันตีมาเปิดโคลาโบ มันจะดีกว่าปะ ต้องลองดูนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับใครได้ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ ฝากกดซับด้วยนะ เพราะว่านี้เป็นช่องใหม่ผมเองนะครับ เอาไว้ถ้าสมมติว่าช่องเก่าโดนแบนอย่างเงี้ย ก็จะมาช่องนี้แหละนะครับ เพราะช่องเก่าผมก็ชื่อช่อง Ball Ranger นะ โดนแบน7วันอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ยังไงก็ ขอฝากด้วยละกันนะครับ โอเคทุกคนทีนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับผม